ไปไปเกียร์นะ
จับ
Happy birthday. Happy New Year.
ฮะ
เนี่ย Happy
อุ้ยมีด้วย
อันนี้เป็นลิงเหรอ
ลิงอะไรล่ะนก
ไม่ไม่ใช่ เป็นที่ลิงไหมเป็นที่ลิงเหรอ
เป็นน้ำ
ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ข้างล่างเป็นที่ลิงใช่ไหม อันนี้มีที่ลิง
ข้างล่างเป็นดินเหรออ่ะ
อันนี้มีลิงใช่ไหม
มีอุ้ยสวยมากเลย ฮะ โอ้สวยมากเลย สวยมากเลยนะ สวยไหม สวยเลย
ใช่ นี่ไงครับแล้ว
ว้าว
เออเก็บ
อันนี้คืออะไรอ่ะ สวยเนาะ อยู่ที่บ้านว่าก็ไม่มีภูเขาแบบนี้ เออเก่งจังเลยเก่งจัง เก่งมาก น้องมาเที่ยวเลยเหรอลูก
เขาเจอ
ว้าว
อ๋อจอดที่นี่เหรอ
ถ่ายเลยชื่อ
ยืนบนใบบัวถ่าย
ที่นี่
บัวดี
เดี๋ยวมีดอกบัว
ดอกบัวบานมันรูปเลย นี่แหละ ตอนเช้ามันจะบาน
ที่นี่สวย
น่ากินจัง
อ่าตรงนี้
ไม่กลัวมันกินได้
อันนี้มีหรือเปล่า
ระวังหรืออย่าพิงไป
มามานี่เลย 这里เขาก็เห็นแต่นั่งน่ะ
พูดเมียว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 
อ๋อเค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 
ใช่ เซลาลิสลามิลาลิสลามิอะคามิลาลิสลามิลาลิสลามิ วูวูอันจันนันนันจะปะจาจันกะนันลานิสินระ เซลาลิสลามิลาลิสลามิ
ถูกแล้วไงมันมีแบบถูก แต่คือมันไม่บาน ภาษาของเรา อันนี้คือโอแล้วภาษาเรียกว่าภาษา ได้ที่กัน ตัวหายไป ทำแล้ว
ตึ๊ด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  เอาพี่ยิ้มเต้นพี่ยิ้มเต้น เป้ยอี
พี่ พี่ครับเดี๋ยวอันนี้ห่อให้ผมหน่อย เดี๋ยวเปิดหิว
ใส่กล่องนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเช็คครับ
ไอ้ไอ้ <laughs> มีเพื่อนมีเพื่อน โยโยโยอ่าพี่ยิ้มยิ้มหน่อยพี่ยิ้มยิ้มหน่อย เอากอดกัน บู้เหยียบโทรศัพท์แล้วนะบู้ เอาออกเอาออกเออ